สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต สาม ตั้งอยู่ที่ ถนนเมืองพลชัยภูมิ ตำบลลอมคอม อำเภอพล จังหวัดขอนแก่น มีหน้าที่ส่งเสริม สนับสนุนการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ในสังกัดในเขตพื้นที่ อำเภอพล อำเภอหนองสองห้อง อำเภอแวงน้อย อำเภอแวงใหญ่ และอำเภอโนนศิลา ให้นักเรียนมีคุณภาพมาตรฐานตามที่หลักสูตรกำหนด ในปีการศึกษาปัจจุบัน มีโรงเรียนในสังกัดจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบหก โรงเรียน จำนวนนักเรียน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสามสิบสาม คน จำนวนครูและบุคลากร หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ คน และมีจำนวนบุคลากรอื่นจำนวน ห้าสิบห้า คน มีดอกเตอร์สนองสุดสะอาด ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา คนปัจจุบัน และมีรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา จำนวน ห้า ท่าน บริหารงานภายใต้วิสัยทัศน์ ครูมุ่งมั่นปั้นคุณภาพ ซึ่งนำสู่รูปแบบการพัฒนา สาม คิว Fit Model การบริหารงานตามกรอบคุณภาพ สาม ด้าน อันประกอบด้วย Environment Quality คุณภาพสิ่งแวดล้อม Teacher Quality คุณภาพครู และ Student Quality คุณภาพนักเรียน โดยมีค่านิยมร่วม ฟิต เป็นตัวกำกับในการพัฒนาตามรูปแบบการพัฒนา ซึ่ง ฟิต ประกอบด้วย F Fairness ยุติธรรม I Integrity ซื่อสัตย์ T Team Practice ปฏิบัติเป็นทีม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต สาม ตระหนักเสมอว่าการจัดการศึกษาเพื่อให้บรรลุผลตามมาตรฐานการศึกษาชาติ มาตรฐานการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ และมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาในสังกัดได้นั้น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาต้องมีส่วนร่วมในการส่งเสริมและพัฒนา จึงมุ่งมั่นที่จะพัฒนาระบบการบริหารจัดการที่ดีตามหลักธรรมาภิบาล ภายใต้กรอบยุทธศาสตร์ พระราชทาน เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา โดยใช้ระบบการวางแผนงบประมาณที่มุ่งผลงานเชิงยุทธศาสตร์ และบูรณาการ ควบคู่ไปกับการพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการที่ดี ในการดำเนินงานที่มีการประยุกต์ใช้หลักการแนวทาง นวัตกรรมและเครื่องมือทางการบริหารอย่างเป็นองค์รวม มีความเข้มแข็งในการส่งเสริมสนับสนุนสถานศึกษา ให้การจัดการศึกษาได้อย่างมีคุณภาพ โดยมีการดำเนินการขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติใน สาม ระดับ ได้แก่ ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ขับเคลื่อนโดยผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ผู้อำนวยการกลุ่ม และคณะกรรมการติดตามตรวจสอบประเมินผล และนิเทศการศึกษาของเขตพื้นที่การศึกษา หรือ กตปน ชมรมทางวิชาการจำนวน สิบ ชมรม ขับเคลื่อนโดยคณะกรรมการบริหารชมรม ระดับศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษา จำนวน สิบเจ็ด ศูนย์ ขับเคลื่อนโดยคณะกรรมการศูนย์ และคณะอนุกรรมการติดตามตรวจสอบประเมินผล และนิเทศการศึกษาของเขตพื้นที่การศึกษา หรือ อกตปน และระดับสถานศึกษา ขับเคลื่อนโดยผู้บริหารสถานศึกษา
ณ โอกาสนี้ขอนำเสนอผลการปฏิบัติงานเพื่อประกอบการประเมินสัมฤทธิผลในการปฏิบัติหน้าที่ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตสาม ดังนี้ นายชุติพล จะชารี เกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก วุฒิการศึกษา การศึกษามหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนบ้านแก้งสนามนาง อำเภอแก้งสนามนาง สปจ.นครราชสีมา นายชุติพล จะชารี ได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต สาม ให้เป็นผู้รักษาราชการแทน ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต สาม ลำดับที่ หนึ่ง รับผิดชอบกลุ่มบริหารงานการเงินและสินทรัพย์ กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา และรับผิดชอบงานในพื้นที่ตามศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษาในเขตอำเภอพล จำนวน ห้า ศูนย์ รวม ห้าสิบสาม โรงเรียน นายชุติพล จะชารี มีส่วนร่วมในการจัดกระบวนการบริหารและการจัดการศึกษาที่เป็นระบบ บริหารงานตามภารกิจงานและเป้าหมายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โดยนำรูปแบบการบริหารจัดการ พี ทู Fit Model นโยบายชัดปฏิบัติตามแผน มาขับเคลื่อนการบริหารงานในหน้าที่ ซึ่งประกอบด้วย ปัจจัยนำเข้า P Policy ยึดนโยบายและระเบียบกฎหมาย กระบวนการ พล ประกอบด้วย P Plan การวางแผน H Honor การให้เกียรติเพื่อนร่วมงาน เชื่อมั่นในการปฏิบัติงานของเพื่อนร่วมงาน O Oversee การสังเกตการตรวจสอบ N Normal การปรับปรุงการทำงานให้มีประสิทธิภาพเป็นปกติวิสัย ผลลัพธ์ Fit ค่านิยมร่วมของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต สาม ซึ่งประกอบด้วย F Fairness ความยุติธรรม I Integrity ความซื่อสัตย์ T Team Practice ปฏิบัติเป็นทีม มีการกำหนดคำขวัญของกลุ่มงานที่รับผิดชอบ เช่น กลุ่มบริหารงานการเงินและสินทรัพย์ บริการว่องไวใส่ใจความถูกต้อง กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา บริการทุกพื้นที่มีเครือข่ายที่เข้มแข็ง และมีการกำหนดจุดเน้นในการพัฒนาที่ชัดเจน สอดคล้องกับนโยบายและเป้าหมายของต้นสังกัด เพื่อนำองค์การนำทีมงานไปสู่ผลสำเร็จตามเป้าหมาย นายอภิชัยเสนาโยธี เกิดเมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด วุฒิการศึกษา การศึกษามหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย เริ่มรับราชการ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้ สามสิบเก้า ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนหนองกุงธนสาร อำเภอภูเวียง สปจ.ขอนแก่น นายอภิชัยเสนาโยธี ได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตสาม ให้เป็นผู้รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตสาม ลำดับที่สอง รับผิดชอบกลุ่มบริหารงานบุคคล และกลุ่มนโยบายและแผน และรับผิดชอบงานในพื้นที่ตามศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษา ในเขตอำเภอแวงใหญ่ จำนวนสองศูนย์ รวม ยี่สิบ โรงเรียน นายอภิชัยเสนาโยธี มีส่วนร่วมในการจัดกระบวนการบริหารและการจัดการศึกษาที่เป็นระบบ ตามภารกิจงานและเป้าหมายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โดยนำรูปแบบการบริหารจัดการชัยโยโมเดล สู่การพัฒนาคุณภาพการศึกษา C. Coordination ประสานงานเป็นกัลยาณมิตร H. Harmonious สามัคคีทำงานเป็นทีม A. Accountability ความรับผิดชอบ I. Integrity ยึดหลักคุณธรรม Y. Yield ผลงานที่เป็นประจักษ์ O. Oversee กำกับดูแลนิเทศบูรณาการโดยใช้พื้นที่เป็นฐาน มาขับเคลื่อนการบริหารงานในหน้าที่ และนำผลการดำเนินงานมาใช้ปรับปรุงและพัฒนาการบริหารและการจัดการศึกษา บริหารจัดการโดยยึดหลักธรรมาภิบาล เน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน มีการทำงานเป็นทีม มีการกำหนดคำขวัญกลุ่มงานเพื่อเป้าหมายการพัฒนา เช่น กลุ่มบริหารงานบุคคล ทำงานปลอดภัยฉับไวบริการ โปร่งใสเป็นธรรม เพื่อนำองค์การนำทีมงานไปสู่ผลสำเร็จตามเป้าหมาย นายภมรหลอดแพง เกิดเมื่อวันที่ สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า วุฒิการศึกษา การศึกษามหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยมหาสารคาม เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ สิบเก้า เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนบ้านสร้างก่อ อำเภอกุดจับ สปจ.อุดรธานี เริ่มการดำรงตำแหน่งผู้บริหารการศึกษาในตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาชลบุรีเขตสอง นายภมรหลอดแพง ได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตสาม ให้เป็นผู้รักษาราชการแทน ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตสาม ลำดับที่ส ม รับผิดชอบกลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา และกลุ่ม ไอ ซี ที กลุ่มกฎหมายและคดี และหน่วยตรวจสอบภายใน และรับผิดชอบงานในพื้นที่ตามศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษาในเขตอำเภอแวงน้อย จำนวน สอง ศูนย์ รวม ยี่สิบเจ็ด โรงเรียน มีส่วนร่วมในการจัดกระบวนการบริหารและจัดการศึกษาที่เป็นระบบ การบริหารงานตามภาระงานและเป้าหมายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โดยใช้รูปแบบการบริหารจัดการศึกษาที่สพป.ชลบุรีเขต สอง คือ ยู ซี ดี ชล ทู Model และรูปแบบการบริหารจัดการศึกษาที่สพป.ขอนแก่นเขต สาม คือ แก่น ที ฟิต โมเดล ประกอบด้วย K Knowledge การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ A After Action Review การถอดบทเรียน E Evaluation การประเมินผล N Network เครือข่ายความร่วมมือ N Need Participation ความต้องการของทุกฝ่าย N New Normal ชีวิตวิถีใหม่ ยึดค่านิยมหลักขององค์กร เป็นแนวทางการทำงานร่วมกันซึ่งประกอบด้วย F Fairness ยุติธรรม I Integrity ซื่อสัตย์ T Team Practice การทำงานเป็นทีม มาขับเคลื่อนการดำเนินงานให้บรรลุเป้าหมายความสำเร็จตามภารกิจ เพื่อนำองค์การนำทีมงานไปสู่ผลสำเร็จตามเป้าหมาย
ผลสำเร็จของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผลการทดสอบ อาร์ ที ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง มีค่าเฉลี่ยรวมสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ เป็นลำดับที่หนึ่งของจังหวัดขอนแก่น ผลการทดสอบ เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่สามมีค่าเฉลี่ยรวมสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ ลำดับที่หนึ่งของจังหวัดขอนแก่น และเป็นลำดับที่สิบแปดของประเทศ ผลการทดสอบ โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีค่าเฉลี่ยรวมสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ ลำดับที่สองของจังหวัดขอนแก่น ผลการทดสอบ โอเน็ต ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามมีค่าเฉลี่ยรวมสูงกว่าปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ลำดับที่หนึ่งของจังหวัดขอนแก่น รูปแบบการพัฒนาคุณภาพการศึกษา สาม คิว Fit Model ได้รับการยอมรับรางวัลชนะเลิศ โอเบก อวอร์ด ด้านบริหารจัดการยอดเยี่ยม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โรงเรียนเรียนรวมตามนโยบายการบริหารการจัดการ โรงเรียนขนาดเล็ก มีผลการทดสอบทางการศึกษาสูงขึ้น เมื่อเปรียบเทียบกับก่อนการดำเนินการ ข้าราชการครู บุคลากรสถานศึกษาในสังกัด ได้รับการพัฒนาหรือเชิดชูเกียรติในระดับต่างๆ จำนวนมากขึ้น ผลการประเมินความโปร่งใสของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขต สาม คะแนนเฉลี่ยสูงขึ้นกว่าปีงบประมาณก่อนหน้า และเป็นลำดับที่หนึ่งของจังหวัดขอนแก่น
ฟิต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 เขตสามเราฟิตร่วมกันคิดร่วมกันทำค่านิยมเด่นจุดเน้นมีสามคำค่านิยมเด่นจุดเน้นมีสามคำสร้างเป็นวัฒนธรรม ขอนแก่นเขตสามเราฟิต integrity มีความซื่อตรงซื่อสัตย์